สบายดีพี่น้องยามกลางคืนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ สวดอภิธรรมศพ เฒ่าพ่อแล้วพี่น้องเอ้ย ถือว่าสวดคืนหนึ่ง เฒ่าแก่เพิ่นก็ให้สวดคืนหนึ่งเพิ่นว่า ก็เลย นี่ก็ญาติพี่น้องพี่น้อง ผู้ที่มาเลี้ยง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแถวนี้ล่ะ แวะเวียนมาหา มาเยี่ยมยาม มาเยี่ยมมายาม มาหา แวะมา ครั้งสุดท้าย
เอ้ยมาส่งให้ได้ว่าสิ
เลาบ่เคยซื้อเลขดอก บ่เคยซื้อเลข
ลงมาอยู่เนี่ยเจ้าเดือนหนึ่งเดี๋ยวเขาถามว่าเอาบ่
มีบ่หลายคือหมู่บ้านนะพี่น้องเอ้ย มีแต่ญาติพี่น้องที่เขาเพิ่นมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เพิ่นมาก็เพิ่นก็เมือ สวดอภิธรรมแล้วก็เมือ ว่าแต่อยู่นำกันก็บ่เฮิง
อันเฒ่าแก่อาฝากมาทำบุญนำเรา
อ๋อ ขอบคุณหลายหลายเด้
เราบ่ได้มาตะกี้ว่าสิมาฟังสวดแล้วก็จะสิไปธุระมื้ออื่น
อ อ๋อ
ก็เลยฝากมา
ขอบคุณเพิ่นหลายหลาย
เออ ได้บ่ อากับ
อ๋อ
สาธุเฮ็ดบุญนำอ้าย
เฮ็ดบุญนำเลาเนาะ อื้อ เทื่อครั้งสุดท้ายและอาลัยครั้งสุดท้าย
อืมเฮ็ดได้ อะไร เมืองอยู่พุ่นแหละบ้านสวรรค์สัน
มันก็บ่คือบ้านเมืองเราเนาะ มันก็บ่หลายแหล้ว บ่คือบ้านเมืองเรา
บ่หลายแล้วแต่เขาก็งานเขางานมันแล้วก็ไป
อื้อ ไผก็มีเวียกมีงาน ฮอดเวลาแล้วก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ เจ้าก็อยู่ไกลบ่
อากับ สามโลก็ฮอดดอก
อ๋อ ก็บ่ไกลปานใดเนาะ
บ่ไกลปานใด
อือ งัวจักโตอยู่บ่น่ะ
ในงัวรีดน่ะสามสิบกว่าโตงัวทั้งหมดก็ประมาณห้าสิบกว่า
อ๋อ มีเลี้ยงงัวน้อยนำบ่
อือเลี้ยงอยู่งัวนม
อ๋อ
กินนม
<chuckles>
มาบ่ายโมงก็พากันเมือแล้วว่ายังบ่ทันมาแต่โรงพยาบาลเมือเฮ็ดงานก่อนฮะ
ของเจ้า
เรากินแล้ว เก็บหลายเด้อ
อือ โทรศัพท์
คือกันนะมาแต่เว้นบ่
อืม เราก็มาฮอด
บ้านแล้วก็มีลูกชายมารับเอาเลยอยากเมื่อแม่เมื่อไหนบอกเลข
แต่บอกให้
บอกเลขไหน
แล้วมื้อวันศุกร์จังเมือ
รถจะโทรให้แล้ว
เพิ่นให้เมื่อวันเสาร์เพื่อสิอิหยังแล้ว
เสาก็ถึงเมื่อเอามา
เช้า
ได้พังกัน เอาเมื่อ รถจะโทร
เมื่อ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 
รถจะโทรให้นี้
ได้เว้ากันนะบ่บอก แต่บอก
สิบ สิบ พอพระฉันเพลแล้วก็เผาเลย
เที่ยงประมาณนั้นแหละเนาะ
บ่ฮอดเที่ยงดอกประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนี่แหละ
เอานะ
แม่น เพราะว่าเพิ่นก็ฟ้าวหลายๆคนก็ฟ้าวเฮ็ดงานเด้
ลางคนก็เฮ็ด
แม่นไผก็บ่ายโมงก็ลงงานโลดหั้นนะ ก็เลยเอาเท่าที่ นั่นแหละ
แกอ้าก็บ่รู้ว่าสามมื้อ ไป
อ๋อ
ไปมื้ออื่นแต่เช้า
อ๋อ
มาเลยมีแต่ลูกน้องอยู่ในบ้าน
มีแต่เรานี่ สองคนกับลูกก็บ่มีลูก
ทั้งลูก
อ๋อ
สามมื้อ สามมื้อสามคืน
โอ้
กลับมาวันที่สิบเอ็ดลงกลับบ้าน
ตายทุกคน ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้า พระสมุบดิษฐ์วังโมทิโต เจ้าวาดวัดหนองมะค่า พร้อมทั้งพระเถรานุเถระทุกรูป ก็ขอกราบสวัสดีไปยังท่านเจ้าภาพและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน
ญาติพี่น้องและพี่น้องผู้มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแถวใกล้ๆเพิ่นก็เวียนมาหา
ครับสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับ มีการสวดพระอภิธรรมศพให้กับผู้วายชน คือนายกิสุชายแก้วนะครับที่ได้เสียชีวิตลง ซึ่งทางครอบครัว คือลูกหลานพร้อมด้วยญาติพี่น้องและ คุณวิเชียรภักดีกลางนะครับ ได้นำร่างของผู้วายชนมาตั้งบำเพ็ญกุศล อย่างศาลาวัดบ้านหนองมะค่าเป็นเวลาหนึ่งคืน และจะได้ทำการทำพระกิจศพในวันพรุ่งนี้นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับหรือเวลาบ่ายสองโมง ได้ทำการฌาปนกิจศพ กราบนิมนต์พระคุณเจ้า แสดงพระธรรมเทศนาหน้าศพหนึ่งกัน เสร็จแล้วนะครับจะได้สวดมาติกา บังสกุล ถวายจตุปัจจัยกรวดน้ำรับพรเสร็จแล้วจะได้เคลื่อนศพของผู้วายชนขึ้นสู่ยังฌาปนสถานเป็นลำดับต่อไป จนถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ทางท่านเจ้าภาพจะได้เชิญแขกผู้มีเกียรติเป็นตัวแทนทอดผ้าบังสกุล และทอดผ้าไตรบังสกุลเป็นลำดับสุดท้าย สิบสี่นาฬิกาจะได้ฌาปนกิจศพ
อืม
มันไม่ใช่ไง
สำหรับเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมนะครับ ซึ่งได้แก่คุณวิเชียร ภักดีกลางและครอบครัวของ
สาธุ สาธุ
ชายแก้วนะครับของผู้วายชน
สาธุ
เป็นเจ้าภาพไว้จตุปัจจัยในการสวดพระอภิธรรมและ สวดคืนเดียวนะครับคืนนี้จะสวดพระอภิธรรมหนึ่งจบและพระอัสนัยหนึ่งจบนะครับ
นี่ยัง น้องชายเจ้าหน้าที่ที่สกยิงยิกอยู่เดี๋ยวนี้นะ นี่เถียงน้อยนึง
แม่นก็ประมาณเลยเที่ยงหน่อยหนึ่งนั่นแหละ
ถ้าเกิด ถ้าถามเพิ่นถาม
นั่นแหละก็เข้าบ่
แขกเพิ่นพามาเขาแม่นรถมากับ
เอาแม่น้องแทนกับพ่อน้องแทนก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย
มันเป็นเวลา
เพราะว่ามันสบายดีพี่น้องเพราะว่า
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีปะลุงก่อน
ชั่วโมงเดียวแล่นรถมา
พุ่นพุ่นกล่องลุงพุ่นสวัสดีครับปะลุงก่อน
บ่ได้เห็นแต่เหิงใหญ่แล้วเด้
ถามว่าถามว่าจื่อกันบ่จื่อเอาวะเพิ่นจื่อกัน
จื้อบ่ไอ้มอดอ่ะ
จื่อจื่อข้อยบ่ ฮะ จื่อ
อืม
มากัน ปู่ก็จะเป็นซาเนาะ
แม่น
มาก็ได้
มาเพิ่นมาเลยมาช่วงนี้เพิ่นว่า
มาผัดมาเลยมาดีอะรอมาก็บ่เข้าใจ
อืม
เราจะมาเราจะมาอยู่บ้านเก่าแล้ว
มาบ่อยากเมื่อ เออ
อยู่บ้านเราแล้ว
มา
แม่นเดะพ่อเลาก็อยู่ไปฝั่งไทยอยู่ศรีสะเกษเดะล่ะ
มันไม่
มาก็มาบ่อยากเมื่อหาลูกหาหลานอยู่
อืม
แม่เราก็บ่อยู่เราก็จะมาอยู่บ้านแล้ว
บ้านบ่
อืม
มาพี่น้องเอ้ยมากะเพื่อสิฮอดนั่งรถก็มาติดอยู่แถวนี้เพราะเขาเฮ็ดถนนใหม่เนาะอีหยังเฮ็ดอันลาดยางใหม่เนี่ยมันอยากติดแน่
แถวในตัวเมืองนี้
เออในตัวเมืองนี่แหละ
อยู่ในตลาดนะตลาดปากช่องนู้นนี่มันตลาดหนาตัวนี้
ที่ที่ลุง ที่ลุงโทรหานะแต่อยู่ตลาดปากช่องพู้บ่แล้วบ่ได้ไป้
โอ ก็เรียกว่าตลาดอันนัดอยู่ในนี้คราวเดียวก็ฮอดแล้ว
โอ้แม่ตลาดข้างเซเว่นนี่
เออ บ่แล้วก็ตลาดในคือข้างเซเว่นนี่
อืม
มาอันแม่แพนก็มากับเฒ่าแก่พี่น้องเพิ่นก็พามาเพิ่นก็พาเพิ่นก็ถามตลอดได้เพิ่นก็ได้เพิ่นพามามาทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย
อืมเพิ่นก็
มาทั้งผัวทั้งเมีย ถามถามแล้วถามอีกเพิ่นก็ได้ อยากพามานี่ก็พากันแล้วงานแล้วก็ริ้วหาอาบน้ำอาบในแล้วก็พากันมาพี่น้องเอ้ย
อืม
ไก่ก็เฮ็ดได้ได้ไก่กับปู่ทางนี้ก็
ไกลก็
เออไก่ก็มาแล้วเพิ่นก็อยากอันนี้เพิ่นก็ถามเพิ่นว่าไก่บ่เพิ่นว่าบ่ไกลเพิ่นว่าบ่ไกลก็แล้วแต่อ้ายกับเจ้แล้วสิเพิ่นสิพามาก็มาว่าเพิ่นว่า
มาแล้ว อืม
แต่ว่ามื้ออื่นเพิ่นก็ว่าอยู่ว่ามื้ออื่นแล้วงานแล้วเตรียมโตเด้อเพิ่นก็บอกอยู่ แต่ถามว่าถามอันนั้นก็ สิถามเพิ่นอีกรอบหั้นนะว่าสิได้มาหรือบ่ได้มาสิถามเพิ่นอีกรอบ ถ้าว่าเพิ่นพามาก็สิพาสิมา เพราะว่ามาส่งปู่ครั้งสุดท้ายเด้
แม่น
ได้ได้ต่อไปก็สิบ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันเลย
ครั้งสุดท้ายแล้ว
อืม ว่าแล้วพวกอันนั้นนะกลับมาถึง มาบ่รู้เนาะก็เลยว่ามาก็มา ไผ
อืม
พวกญาติญาติเจ๊เฮียเก่าเลยค่ะเขามาถึงไปกินข้าวกับป้ากับลุง
เพิ่นเพิ่นหาก็มาฮอดบ่
อืม
รับให้มากินข้าวให้อาต้อนรับอยู่
อืม แต่คันอยู่ใกล้ก็ใช้พ่อห้ามนอนเผานี่นำสิได้นอนนำลุงนี่แหละ เฮ็ดได้อยู่ไกลก็ยังไปแม่น
ก็คือแนวนี้แล้วน้องเอ้ยบ่มีผู้ใดก็คือแนวนี้แหละยกแม่เมียยกศพขึ้นโลงก็สามสี่เอ้ยน้องพี่น้องเอ้ย
อืม
เฮ็ดได้ซะ
บ่ให้เอื้อย อกสิแตกตายสิไปไส
เป็นแนวใดเนาะ
บ่
มันบ่แม่นบ้านเฮาเอ้ย
อืม
บ่แม่นบ้านเมืองเราจักสิเฮ็ดแนวใด
จะได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วส่ำนี้ก็
สาธุเพิ่นช่วยวิน
ได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว
ก็ถือว่าดีที่ว่า
ช่วย ทำหยังไปเอื้อยก็ดีใจอยู่นะ
เฒ่าแก่เพิ่นช่วย
ก็แนวนั้นแหละ
เห็นเฒ่าแก่เพิ่นนี่
เออ
ช่วย
คนที่อ้วนๆนั่นแหละ
แม่นเพิ่นช่วยทุกอย่าง
เออเสื้อดำที่ไปทานน่ะถวายนั่นแหละดำน่ะ
แต่ก็เมียเพิ่นก็อยู่ข้างนอก
สวดอภิธรรมคืน คืนเดียวพี่น้องเอ้ย ก็ญาติพี่น้องหรือว่าคน รู้จักกันนี่ล่ะ รู้จักกับเอื้อยเพิ่นก็มา มาร่วม นั่นแหละ ก็สุดท้ายก็สิได้อยู่จักคนแหละ พอดึกดึกมาตีหนึ่งตีสองก็ เพราะว่าเพิ่นก็สิได้กลับเฮ็ดงานเนาะ ไผก็ไผก็เฮ็ดงาน ขอบคุณกำลังใจเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ ที่ให้กำลังใจมาโดยตลอด เราก็สู้เต็มที่หั้นแหละพี่น้องเอ้ย สู้เต็มที่หั้นแหละ เฮ็ดแนวใด มันได้เกิดขึ้นแล้วก็สู้เต็มที่เนาะ มาเพิ่นมาอยู่บ้านเพิ่นเมืองท่าน มันบ่คือบ้านเราเมืองเราติ ยาก